ตัวนี้นะครับ เป็นได้ทั้งไฟฉายนะปรับได้ 3 ระดับนี่ระดับแรกเลยนะครับ ระดับแรกระดับแบบยิงแรงแบบแสงเลเซอร์นี่ครับแรงเลยนะ สว่างนะครับ ชัดนะครับ ระดับที่ 2 จะเป็นแบบนี้ฟึบ คือเป็นแสงแบบอ่อนๆนะเอาไว้ใช้ในบ้านนะไม่แสบตาเกินไปนะเอาไว้หาของนะ อย่างที่ 3 เป็นไฟขอความช่วยเหลือนะฮะอย่างนี้นะ หรือจะแบบ เอาไว้ติดนะแล้วหมุนๆนะฮะเต้นนะฮะเป็นเหมือนแบบไฟในผับก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสรรพคุณกันนอกจากเป็นไฟฉายแล้วเป็น power bank USB ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้ที่ชาร์จอะไรเลยนะครับเป็นที่ชาร์จแบตของคุณนั่นแหละเสียบไปปุ๊บเราก็เสียบเข้ารูนี้มันก็จะชาร์จนะครับชาร์จตอนกลางคืนนะครับตอนเช้าใช้งานชาร์จตอนเช้ากลางคืนใช้งานตัวนี้นะฮะแบตอึดสุดๆนะครับแบตอึดสุดๆนะครับวิธีการใช้สมมุติว่าโทรศัพท์ผมนี่ฮะ แบตจะหมดแล้วแบตใกล้หมดแล้วนะแบตใกล้หมดแล้ว ผมเสียบเลยนะฮะตัวนี้เป็นไฟฉายแล้วก็เป็น power bank ในตัวแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมี USB อยู่แล้วก็ใช้ USB โทรศัพท์คุณได้เลยอ้าวเสียบเข้าไปฟึบรูใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมฮะแบตโทรศัพท์จะหมดทำยังไงฮะมีแค่ไฟฉาย power bank ไม่ได้พกมาตัวนี้คือไฟฉาย USB นะฮะเสียบเข้าไปปั้ง ชาร์จแบต อ่ะเป็นไงชาร์จเร็วด้วย สนใจติดต่อมานะฮะราคา250 บาทถูกสุดๆไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วนะฮะสนใจติดต่อมาของมีจำนวนจำกัดผมบอกเลยว่ามาไม่มากแล้วถ้าพลาดจะเสียใจรออีกเป็นเดือนนะครับสวัสดีครับ